เคยเห็นเคยได้ฟังอะไรสักอย่างมาแล้ว แต่เรานึกไม่ออกนะคะ เหมือนเราเจอหน้าคนบางคนแล้ว เราก็ เหมือนเจอแล้วนะ แต่เขาเป็นใครอ่ะ คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นๆว่าเจอแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ ในคลิปนี้เรียมจะมาอธิบายคลิป Riam Real Life นะคะ ที่ลงไปที่ชื่อว่า christmas 2021 <laughs> ใช่ christmas 2021 นะคะ มาดูกันว่าเราจะเรียนอะไรได้บ้างจากคลิปนี้นะคะ คนไทยพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่งนะคะในประเทศไทยเป็นการปาร์ตี้กับเพื่อนๆ แล้วก็ คนอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานบันเทิงต่างๆ ตามบ้านเรือนนั่งกินข้าวทานอาหารในร้านอาหารนะคะ
สถานบันเทิง สถานบันเทิงก็หมายถึงคลับ บาร์ ที่มันเป็นร้านที่มีแสงไฟยิบยับยิบยับนะคะ แล้วก็มีคน ที่ไปดื่มเหล้า แล้วก็ไปเต้นกันนะคะ เราจะเรียกรวมๆทั้งหมดนั้นว่าสถานบันเทิง
ใช่ค่ะ นี่คือเทียนนะคะ
เจ๊กินอะไรบ้างอะ
นี่คือเทียนนะคะ เรียมพูดว่านี่คือเทียนนะคะ เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะ นี่คือเทียนนะคะ นี่คือเฟิร์สนะคะ เป็นการแนะนำคนให้คนอื่นรู้จัก ในวิดีโอนี้เรียมก็แนะนำเพื่อนนะคะ ให้กับนักเรียนให้รู้จักเพื่อนของเรียมว่า อ๋อ คนนี้ชื่อเทียนนะ ก็จะพูดว่านี่คือเทียนนะคะ
บ้านค่ะ
ใช่ค่ะ นี่คือเทียนนะคะ
เจ๊กินอะไรบ้างอะ อีกไหม
เอาไปเผื่อเจเฟิร์สด้วย
แล้วในคลิปวิดีโอนะคะ เทียนก็จะเรียกเรียมว่าเจ๊ ทุกคนนะคะก็จะเรียกกันและกันว่าเจ๊ เจ๊เทียน เจ๊เรียม เจ๊เฟิร์สนะคะ เคยได้ยินไหมคะ ใครที่พูดกันว่าเจ๊ เจ๊ส่วนมากนะคะ จะใช้กับคนไทยเชื้อสายจีน คนที่เป็นพี่สาว เขาก็จะเรียกว่าเจ๊ ทั่วไปนะคะ จะเรียกผู้หญิงที่บางทีเป็นพี่สาว หรือว่าเขามีกิจการ ส่วนตัวนะคะ คนที่มีธุรกิจส่วนตัว ลูกน้อง คนที่เขาจ่ายเงินให้ ก็จะเรียก ผู้หญิงคนนั้นว่าเจ๊ แต่ในที่นี้ไม่มีใครจ่ายตังค์ให้ใครนะคะ แต่ว่าเราเรียกกันสนุกสนุกมากกว่าค่ะว่า อ๋อ คนนี้เป็นเจ๊ เจ๊ เจ๊ ว่าเจ๊ เจ๊เฟิร์ส เจ๊เทียน เจ๊เรียม หมายถึงคนที่เป็นพี่สาวก็ได้ แต่ในที่นี้ไม่มีใครเป็นพี่สาวใครนะคะ ทุกๆคนเป็นเพื่อนกัน อาจจะหมายถึงคนที่แบบมีเงิน คนที่มีฐานะดี แต่ในคลิปนี้เราก็พูดกันเล่นๆนะคะ พูดกันเล่นๆ ก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้น
กี่อัน สอง
สองสามก็ได้
อันนี้คือเอาไปให้มันเป็นมันนะไม่ได้เอาไปกิน
เอาไปกิน
จริงเหรอ
จริงหรอ จริงหรอ ก็เพี้ยนนะคะ มาจากคำว่าจริงหรอ จริงหรอ พูดให้เป็นธรรมชาติแบบไทยๆนะคะ ก็จะพูดว่าจริงหรอ จากคำว่าจริงหรอ จริงหรอ ก็พูด ให้แบบสบายๆนะ จริงหรอ จริงหรอ บางทีก็พูดได้นะคะว่าจริงดิ จริงดิ คือมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม เป็นเรื่องจริงใช่ไหม จริงหรอ จริงหรอ จริงดิ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ
จะมีหลายรสชาติ
ไม่เอา ไม่มีแต่สามชั้น
เอาไปจ่ายตังค์นะคะ
จ่ายตัง จ่ายตัง จ่ายเงินเหมือนกันนะคะ คำว่าตังกับคำว่าเงินก็เหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราจะพูดคำไหน จ่ายตังก็ได้ จ่ายเงินก็ได้นะคะ เหมือนกันเลย
อันนี้เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ
เมื่อกี้เท่าไหร่
แล้วก็ถาด
เครื่องชั่งน้ำหนัก เครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ จะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะว่า ตาชั่ง เครื่องชั่งน้ำหนัก ตาชั่ง เหมือนกันนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน
อะไรมีอะไรให้คะ
มีอะไร
Merry Christmas ค่ะ อันนี้ก็แบบผ้าพันคอ ฉันเลือกมาให้เจ๊มีความสุขมากๆนะคะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เฟิร์สกูรู้ว่ามึงทำงานหนักกูเอาความสวยความงาม
มา
เทียนพูดกับเฟิร์สนะคะว่ากูรู้ว่ามึงทำงานหนัก ก็คือเราเป็นเพื่อนกันนะคะ เราก็ใช้คำพูดว่ากู มึง พูดกันได้นะคะ เรียมอธิบายไว้แล้วนะคะ ในคลิป how to use กูนะคะ ลองไปดูได้ว่าใช้กันยังไง
อุ้ยขอบคุณครับ
เป็นลิปบาล์มกับมาร์กหน้าทองคำกับธรรมชาติ
อุ้ยขอบคุณครับ
นี่คนให้อยู่นี่
อ๋อ
คนให้อยู่นี่คนให้อยู่นี่
ขอบคุณนะครับเห็นไหมครับ
ทำเป็นวงการบันเทิงไม่ได้
อ่าขอบคุณนะครับ
เฟกมากเลยอะ
ทำเป็นวงการบันเทิงไปได้ วงการบันเทิงก็คือที่เราดูในทีวีนะคะ จะมีทั้งดารา ที่เป็นผู้หญิงผู้ชาย พระเอกนางเอกนะคะ ที่เราดูในทีวี แล้วเขาจะมีแบบด้านที่เป็นชีวิตจริง แล้วก็ด้านที่อยากให้คนอื่นเห็นนะคะ อาจจะไม่ใช่ตัวตนของเขาทั้งหมดนะคะ เขาก็จะแสดงออกมาให้เห็นด้านที่เขาอยากให้เราเห็นนะคะ เราก็จะเรียกว่าวงการบันเทิง ในวงการบันเทิงในกลุ่มคนที่เราได้เห็นเฉพาะสิ่งที่เขาอยากให้เราเห็นนะคะ เราจะเรียกว่าวงการบันเทิง ถ้าเกิดเรามาใช้กับคนทั่วไปที่เรียมพูดนะคะว่าทำเป็นวงการบันเทิงไปได้ วงการบันเทิงก็คืออยากทำให้คนอื่นเห็น แต่ว่าชีวิตจริงเป็นยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ มันมีทั้งการเรียกชื่อเฟิร์สเรียมเทียนนะคะ แล้วก็การพูดกูกับมึง แต่สังเกตดูนะคะว่าเทียนกับเฟิร์สจะพูดกูกับมึงด้วยกัน แต่เรียมจะไม่ได้พูดกูกับมึงกับใครนะคะ เพราะไม่ใช่ลักษณะนิสัยก็เหมือนที่เรียมบอกไปนะคะ ต้องไปดูในคลิป how to use กู วิธีการใช้กูนะคะ
เอ๊ะน่ารักอะลูกเสือ
เพราะว่า
ตอนที่เรียมผูกผ้าพันคอนะคะ ที่เทียนให้มาก็คือผ้าพันคอนะคะ เรียมก็พูดว่าเหมือนลูกเสือ ลูกเสือ เดี๋ยวเรียมเอาภาพลูกเสือให้ดูนะคะ ลูกเสือก็จะมีผ้าพันคอนะคะ คนที่เรียนลูกเสือก็จะผูกผ้าพันคอนะคะ เรียมก็เลยนึกถึงลูกเสือก็เลยพูดออกมาว่าลูกเสือ
กรอบ
อันนี้จะเป็นกุ้งแปรรูป
กุ้งปลอมอ่ะ
กุ้งแปรรูปอย่าพูดกุ้งปลอมเออ
กุ้งแปรรูปไม่ใช่กุ้งปลอมนะคะ
ไม่ใช่
เราก็พูดกันถึงกุ้งแปรรูปนะคะ ถ้าเกิดมันเป็นกุ้งแปรรูป ก็คือเอากุ้งไปทำอะไรสักอย่างที่มันเป็นอย่างอื่นที่เรามองไม่เห็นว่ามันเป็นกุ้ง แต่มันมีกุ้งผสมอยู่ในนั้น แต่ที่เรากินกันวันนั้นนะคะ คือเขาเอาแป้งเอาอะไรก็ไม่รู้มาทำแล้วแบบเราดูแล้วมันเหมือนกุ้ง แต่มันไม่ใช่เนื้อกุ้งจริงๆนะคะ เรียมก็เลยพูดว่ากุ้งปลอม กุ้งปลอม ไม่ใช่กุ้งจริงๆนะคะ
ในกรุงเทพมันเป็นน้ำจิ้มที่แบบไม่อร่อยอ่ะกินยังไงก็ไม่ใช่น้ำจิ้มหมูกระทะน่ะ
มันเป็นน้ำจิ้มอะไร น้ำจิ้มขวดหรือเปล่า ที่เขาซื้อมาแล้วเขาไม่ได้ใส่ใจว่าแบบ
มีทั้งน้ำจิ้มขวดแล้วก็น้ำจิ้มทำเอง
ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้ใส่ใจก็หมายถึงเราทำอะไรสักอย่างที่ไม่ได้ให้ความสำคัญ ที่แบบไม่ได้ตั้งใจทำมากนะคะ ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้ใส่ใจคนก็ได้ ก็คือไม่ได้ห่วงใย ไม่ได้นึกถึงว่าใครจะไปไหน ก็คือไม่ได้ใส่ใจคนนั้น หรือว่าทำอาหารแล้วก็ทำแต่จำไม่ได้ว่าใส่อะไรแล้วบ้าง นั่นก็คือไม่ได้ใส่ใจในการทำอาหาร ถ้าเกิดใส่ใจในการทำอาหารจริงๆ ก็จะทำออกมารู้ทุกขั้นตอนจำได้ แล้วทำออกมาแล้วมัน อร่อยนะคะ ร้านอาหารบางร้านที่ทำอาหารออกมาแล้วรสชาติ ไม่ดี หรือว่าทำออกมาแล้วมันเน่ามันเสียคุณภาพไม่ดีนะคะ คนที่เป็นลูกค้าก็พูดได้ว่า อ๋อ เจ้าของร้านไม่ใส่ใจ ไม่ใส่ใจในการทำอาหาร ไม่ใส่ใจคุณภาพสินค้านะคะ นั่นคือการใช้คำว่าไม่ใส่ใจ ทำให้สิ่งที่ทำออกมา มันไม่ดี คุณภาพไม่ดีนะคะ เกิดจากการไม่ใส่ใจ
อุ๊ย ย้อนแสง
ต้องมานั่งฝั่งนี้ป่ะ
หันกล้องไปทางพระอาทิตย์ ทำให้มันเป็นเงาแล้วหน้าเราก็มืดดำนะคะ เราก็เรียกว่าย้อนแสง ย้อนแสง ถ่ายทางนี้สิมันย้อนแสง ถ่ายทางนี้สิไม่ย้อนแสงก็หน้าก็จะสว่าง ทางไหนที่ย้อนแสงก็หน้าก็จะมืดเป็นสีดำนะคะ
จาน ช้อน แล้วก็ส้อม ตะเกียบ หนึ่งชุดเลยค่ะ ให้คุณเจ้าของบ้านนะคะ
วีขอบคุณครับ
ยังไม่ได้รินน้ำให้เลยนะไปรินเองนะ
รินน้ำ รินน้ำก็เหมือนกับเทน้ำค่ะ เทน้ำ ถ้าเกิดรินน้ำก็จะริน เบาๆ ถ้าเกิดเทน้ำก็ คล้ายๆกับรินน้ำนะคะ แต่เทน้ำก็จะเทได้แรงกว่า ใช่ มันจะมีแบบรินน้ำ เทน้ำ สาดน้ำ แบบนั้นนะคะ ไม่เหมือนกัน แต่รินกับเทก็ใกล้ๆกันนะคะ ใช้ด้วยกันได้
ยังไม่ได้รินน้ำให้เลยนะไปรินเองนะ
เธอต้องเซลฟี่ปะ
ทำตัวตามสบายนะ
เออทำตัวเหมือนบ้านมึงอะเฟิร์ส
christmas ที่อื่น เขา ที่เขาจัด christmas กันจริงๆ เขาอยู่กับครอบครัวใช่ไหม
ใช่
เรานี่คืออะไร ครอบครัวอยู่ไหนคะ
นี่ไงครอบครัวตรงเนี้ย
<laughs>
ที่อยู่ด้วยกันนี้คือครอบครัวนะ
อ๋อ คือมานั่งกินกับเพื่อนใช่ไหมคะ
เพื่อนครอบครัว
คืองานหลักของเราก็คือกินนะเนาะ ที่แบบ ตอนปีใหม่เป็นไหม ไม่เป็นไรอะ ปีใหม่เป็นไหมที่ถ้าเกิดเขาดาวน์เนี่ยต้องมีของกินนะใช่ไหม
น่าจะตรงนั้นด้วย ไม่นะ
ทุกเทศกาลอะคนไทย
มีของกินทุกเทศกาลแล้วก็จะเป็น
กินแล้วไม่ใช่กินเบาๆนะ
กินหนักมาก
อืม
งานหลักของเราคือกิน งานหลักนะคะ งานหลักคือสิ่งที่เราต้องทำ งานหลักในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการทำงานแบบนี้นะคะ ไม่ใช่นะคะ มาเจอกันก็งานหลักก็คือกิน ก็คือต้องกินนะ ก็ แต่ที่แน่ๆมาเจอกันก็คือต้องกิน ก็คืองานหลักคือกิน ไม่ใช่กินเบาๆ กินหนักมาก ไม่ใช่กินเบาๆ ก็คือไม่ใช่กินน้อยๆ กินหนักมาก ก็คือกินเยอะมากๆนะคะ
เพื่อนครอบครัว
คืองานหลักของเราก็คือกินนะเนาะ ที่แบบ ตอนปีใหม่เป็นไหม ไม่เป็นไรอะ ปีใหม่เป็นไหมที่ถ้าเกิดเขาดาวเนี่ยต้องมีของกินนะใช่ไหม
น่าจะเป็น ไม่นะ
ทุกเทศกาลอ่ะคนไทย
มีของกินทุกเทศกาลแล้วก็จะเป็น
กินแล้วไม่ใช่กินเบาๆนะ
กินหนักมาก
มะม่วงแช่อิ่ม สี่รส เปรี้ยวหวานมันเค็มกรอบเปรี้ยวหวานมันเค็มกรอบ อ๋อสี่รส
ครบไหม ได้รสอะไรมาบ้าง
กรอบไม่ใช่รสชาติ
เปรี้ยวหวานมันเค็มเออสี่รสชาติ กรอบไม่ใช่กรอบเป็นลักษณะ
กรอบจริง
รสชาติได้ไหม
เค็มเค็มนำ เค็มมือเรงหรือเปล่า
เค็มนำ เค็มนำ เค็มนำก็คือ กินเข้าไปแล้วได้รสชาติความเค็มมาก่อนนะคะ เรียมก็เลยพูดว่าเค็มนำ แต่ถ้าเกิดเรียมกัดเข้าไปแล้วรู้สึกว่าอ๋อหวาน แล้วก็ตามมาด้วยรสชาติอื่นๆนะคะ หวานแล้วก็เค็มแล้วก็เปรี้ยว เรียมก็จะพูดว่าหวานนำ แต่ครั้งนั้นที่เรียมกินเข้าไปก็คือ มันรับรู้รสชาติความเค็มมาก่อนนะคะ แล้วก็จะมีรสหวานรสเปรี้ยวตามมา เรียมก็เลยพูดว่าเค็มนำ
คุณน่ะเข้ามาจากคุกกี้รันหรือเปล่าใช่ไหม
เออใช่
คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นๆก็เอาไว้พูดเวลาที่เราเคยเห็นเคยได้ฟังอะไรสักอย่างมาแล้ว แต่เรานึกไม่ออกนะคะ เหมือนเราเจอหน้าคนบางคนแล้วเราก็ เหมือนเจอแล้วนะ แต่เขาเป็นใครอ่ะ คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นๆว่าเจอแล้ว เพลงนี้เหรอ เพลงนี้ก็คุ้นๆว่าฟังแล้วนะ แต่จำไม่ได้ว่ามันชื่อเพลงอะไร แล้วก็ได้ฟังมาที่ไหน อันนี้เหรอ เคยกินแล้วนะ คุ้นๆว่าเคยกินแล้วนะ แต่ มันคือขนมอะไรเหรอ สถานที่ตรงนี้คุ้นๆว่าเคยไปแล้วนะ แต่ ไปตอนไหนอะจำไม่ได้ มันคือที่ไหนจำไม่ได้ ก็คือคุ้นๆนะคะ
สารคามนะ
นี่ระวังนะ
ได้ได้ อาจจะตีลังกาลงบันไดตรงนี้แหละ
ตีลังกา ตีลังกาลงบันไดตรงนี้แหละ เดี๋ยวเรียมขึ้นรูปให้ดูนะคะ ตีลังกา ใช่ค่ะ นั่นคือตีลังกา
นี่บรรยากาศ
น้องแนะนำอะไรคะ
สวัสดีครับ อะไรนะฮะ
แนะนำอะไรคะเมนูอะไรคะ
วันนี้เราจะพาเพื่อนมาดื่มนม เราจะเป็นสายแบบ สุขภาพสาย healthy
โกโก้เย็นหวาน
เปิดเอาเลยจ้ะ
นมสดปีโป้ปั่น
น้อย
แนะนำอะไรคะ แนะนำอะไรคะ ในร้านอาหาร มันจะมีรายการอาหารที่เราเข้าไปแล้ว เป็นอาหารที่ทางร้านอยากจะให้เรากิน แล้วคิดว่ามันอร่อย ใครที่มาก็ต้องมากินใช่ไหมคะ ก็จะเรียกว่าเมนูแนะนำ เวลาที่เราเข้าไปในร้านอาหาร เราไม่เคยไปมาก่อน แล้วเราก็คิดว่า ที่นี่เขาทำอะไรอร่อยนะคะ เราก็จะถามว่า มีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะ เขาก็จะพูดบอกมาว่า มาร้านนี้ต้องกิน อันนี้นะ ทุกคนที่มาร้านนี้เขาก็ชอบเมนูนี้นะ ก็เป็นเมนูแนะนำนะคะ ไปร้านอาหาร เราก็ถามได้เลยว่า มีเมนูแนะนำไหมคะ แล้วเขาก็จะบอกมาว่ามีอะไรบ้าง เราก็เลือกได้ จะ กินตามเมนูแนะนำก็ได้ หรือว่ากินตามที่เราเลือกในเมนูก็ได้นะคะ
อ้าว อันนี้เพื่อนก็กำลังเลือกเมนูอยู่นะครับ
อ่ะมาร้านแบบนี้ไม่กินโกโก้ของเขาได้ไงเนาะ
ใช่ นี่คือร้านโกโก้ดาร์กนะคะ
จ้า
ถอดผ้าออกก่อนดีกว่า
แต่ตอนนี้อยากกิน
นี่คือร้านโกโก้ดาร์ก
ใช่ อันนี้คือร้านโกโก้ดาร์กแต่ตอนนี้หาส้มตำกิน อยากกิน
ทำไมคะรู้สึกยังไงถึงอยากกินส้มตำ
อ่ะสั่งเมลมึงจะกินส้มตำอ่ะ
มันบ่สวง
<laughs> ดูเอาอะไรส้มตำตำ
บอซวง บอซวง เฟิร์สพูดภาษาอีสานนะคะ บอซวงก็แปลว่ามันไม่รู้สึกสดชื่นนะคะ มันจะรู้สึกแบบ เหมือนต้องกินอะไรสักอย่าง เหมือนต้องทำอะไรสักอย่างที่จะทำให้มันรู้สึกดีขึ้นนะคะ ก็จะเรียกว่าบอซวง ถ้าเกิดกินแล้วก็น่าจะรู้สึกดีขึ้น รู้สึกสดชื่นขึ้นนะ กินส้มตำแล้ว
ตอนนี้อยากกิน
นี่คือร้านโกโก้ดาร์ก
ใช่ อันนี้คือร้านโกโก้ดาร์กแต่ตอนนี้หาส้มตำกิน อยากกิน
ทำไมคะรู้สึกยังไงถึงอยากกินส้มตำ
อาสั่งแมวมึงจะกินส้มตำอ่ะ
มันบสวง
ดูเอาอะไรส้มตำตำอะไร
อ่ะคุณกินตำอะไรกินตำด้วยกัน
ฉันไม่ไหวแล้วนะ
อุ้ยไม่เอาไม่กินกับข้าวแล้วอะกินแค่น้ำก็พอ
เออเธอสั่งของเธอมากินคนเดียวเลยแต่ว่าพวกฉันน่ะไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวคืออะไร
มึง
คือจุกถึงคอ
กูแน่นตั้งแต่ ฟูมูลแล้ว
จุกถึงคอ เรียมพูดว่าจุกถึงคอ ธรรมดาเวลาที่เราดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วเราไปวิ่งวิ่งทันทีเลย เราจะรู้สึก มีน้ำในท้องแล้วก็ จุก จุกท้องนะคะ แต่เรียมพูดว่าจุกถึงคอก็คือรู้สึก จุกถึงคอก็คือกินข้าว กิน หมูกระทะ กินหมูต้ม กินข้าวไปเยอะมากๆแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึก อิ่มมากๆ อิ่มมากๆนะคะ ถ้าเกิดก้มลงไปนี่ก็อาจจะ อ้วกออกมาได้นะคะ เรียมก็เลยพูดว่า จุกถึงคอแล้ว จุกถึงคอ คือกินอะไรไม่ได้แล้วนะคะ อิ่มมากๆแล้ว
ค่ะ โกโก้เย็นหวานน้อยลูกค้านี่เป็น 25%หรือ 50% เท่าไหร่
เออโกโก้เย็นเอา
กินเองมาถามฉันทำไม
25 25 ก็ได้
25นะคะ
ที่น้องเด็กเสิร์ฟนะคะ เขามาถามว่าโกโก้นี่ 25% ใช่ไหม แต่เขาไม่ได้พูดว่า 25 นะคะ เขาพูดว่า 25 25 ก็คือพูดให้มันสั้นลงไปอีกนะคะ เป็น 25% ใช่ไหมคะ พูดเต็มๆก็คือ 25 พูด สั้นๆ พูดเร็วๆ ก็จะกลายเป็น 25 25
จะถ่ายแบบ อย่างนี้ไงให้มันเห็นอย่างเงี้ย
มาถ่ายให้ไหม สองคนนี้นี่ฮันนีมูนกันดีจริงๆเลยเนี่ย
จาก 40เด้อ
อะไรเนี่ย โอเคไหม
เออเฮ้ยมึงเหยียบเข้าหน้าเข้ามาใกล้ๆกันเออ
ขยับหน้า ขยับหน้าเข้ามา ขยับ ขยับก็เหมือนกันนะคะ ก็คือเอาเข้ามาใกล้ๆอีก ขยับเข้ามา ขยับเข้ามา หรือว่าขยับออกไป ขยับออกไปก็ได้นะคะ ก็คือไปให้ไกลออกไปอีก ขยับเข้า ขยับออก ขยับเข้า ขยับออก ก็ได้ แต่ว่าก็จะ ทีละนิด ทีละนิด ก็จะเรียกว่า ขยับเข้า ขยับ เข้า ขยับออก ขยับ ออก
ด้วยน้ำเย็นนี่แหละกับเยี่ยมไปส่ง
มาของเขาเท่าไหร่
ใช่แม่เดี๋ยวเรียนไปส่ง อุ้ยเออนี้ฉันจ่าย
ได้เยี่ยมมันโชคโชน
อะไรอะไรคือโชคโชน
เทียนแม่แต่นี้ แม่บอกว่าเลี้ยงมาส่งเทียนนะเลี้ยงสิกลับผู้เดียวได้เดี๋ยวบอกได้เลี้ยงมันส่งชน
ไม่ต้องห่วง
ส่งกันจังซี่น่ะ บ่
เรียมมันโชคโชน คำว่าโชคโชนนะคะ ก็หมายถึงทำอะไรจนไม่ต้องห่วงแล้วนะคะ ทำได้ดีแล้ว ทำบ่อยแล้วนะคะ ในคลิป ที่เราพูดกันนะคะ ที่เรียมบอกว่าโอ้ยเรียมโชคโชนแล้ว ก็คือเรียมจะไปส่งเทียนที่บ้าน แล้วเรียมก็ต้องกลับบ้านคนเดียวนะคะ เทียนก็เลยบอกว่าเรียมโชคโชนแล้ว ก็คือกลับบ้านคนเดียวได้แล้ว เก่งแล้ว คือทำบ่อยแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็คิดว่าทำได้ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ
ส่งกันไปกับส่งกันมาสามเท่าไหร่นะ
เอาตังค์ทอนสักครู่นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือ เอาเหรอ
เจ๊เมื่อกี้เท่าไหร่นะหมดไปเท่าไหร่
200 กว่าไม่เป็นไร
เมื่อกี้หมดไปเท่าไหร่ เมื่อกี้หมดไปเท่าไหร่ เหมือนเป็นคำถามที่ถามว่า เมื่อกี้จ่ายไปเท่าไหร่ จ่ายเป็นเงินไปเท่าไหร่นะคะ ก็ใช้คำนี้ได้ หมดไปเท่าไหร่
อยู่ดึกวะ2ลงดึก
ร้องไม่ถูกด้วย
ก็ได้กลับเช้าเหรอ เออลงดึกก็ไม่ได้ไปไหนแล้ว
งั้นยิบอันนี้รอตังค์ทอนใช่ไหม
ใช่ฮะ
ใช่ เอาไปเลยก็ได้นะ
ไม่อยู่นี่ก่อน
เท่าไหร่เธอต้องรอก่อนไหมอ่ะเท่าไหร่
ไม่เดี๋ยวรอก่อน
ก็จะติปเขาเยอะกว่าที่ซื้อไปอ่ะ <laughs> ถ้าเกิดออกไปเลยอ่ะ
เกลียดคนรวยอ่ะเกลียดคนรวย
แล้วเรียมก็พูดถึงทิป ทิปนะคะ ทั่วไปเขาจะเรียกว่าทิปหรือเปล่า แต่บางทีเราก็เรียกเพี้ยนๆนะคะ เรียกทิป เรียกทิปก็ได้ ก็คือเงินที่ให้กับน้องที่เป็นพนักงานเสิร์ฟ หรือว่าพนักงานที่ร้านนะคะ ที่ให้ ที่ประเทศไทยคือให้หรือไม่ให้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเขาบริการดีก็จะให้นะคะ
อันนี้
อันนี้ไปส่งไหมนี่หรือว่ายังไงหรือเราจะแยกเลยหรือยังไง
คุณก็เข้าบ้านคุณเลย
โอเค
จะเข้าไปทำไมมันคนละทางเลย
ฉันบอกแม่ฉันแล้วว่าเทียนมันโชคโชน
โชคโชน
นี่เดี๋ยวเพื่อนก็จะขึ้นบ้านใหม่อีกเธอก็ต้องมา
แต่ก่อนก็
เรียมขึ้นมาไหน
ต้องบิน
มีนา
นาบ่คือดอกเมษาซะเดี๋ยวบ่
แล้วในคลิปนะคะ เราก็จะพูดกันถึงเรื่องขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ก็คือเวลาที่เราสร้างบ้านใหม่ขึ้นมานะคะ เราก็จะมีพิธีขึ้นบ้านใหม่ ก็คือก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในบ้านนะคะ ต้องทำพิธีบางอย่าง เดี๋ยวเรียมจะถ่ายให้ดูทีหลังนะคะ ว่าเวลาขึ้นบ้านใหม่ต้องทำอะไรกันบ้าง แต่ว่ามันก็จะเป็นพิธีหนึ่งนะคะ ที่เราทำกันก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในบ้านนั้นจริงๆ
นี่เดี๋ยวเพื่อนก็จะขึ้นบ้านใหม่อีกเธอก็ต้องมา
แต่ก่อนก็
เรียมขึ้นมาไหน
ต้องบิน
มีนา
นาบ่คือดอกเมษาซะเดี๋ยวบ่
เลื่อนเพื่อเพื่อน
เลื่อนเลื่อนเพื่อเพื่อนได้ไหม
เออ
เคยได้ยินโครงการนี้ไหม
เลื่อนเพื่อเพื่อน
เรียมก็บอกไปว่าเรียมจะขึ้นบ้านใหม่ช่วงเดือนมีนาคมนะ แต่เรียมก็พูดสั้นๆนะคะว่ามีนา หมายถึงเดือนมีนาคมนะคะ ก็ช่วง มีนา เดือนมีนาคมก็จะมีพิธีขึ้นบ้านใหม่ นะคะ แล้วเทียนก็บอกว่ามีนาก็อาจจะไม่สะดวกนะ อาจจะมาไม่ได้ ไปเลื่อนได้ไหม เลื่อนก็คือ จากเดือนมีนา เดือน 3นะคะ ก็จะเลื่อนไปเป็นเดือนที่4ได้ไหม เดือนเมษา หรือว่าเดือนที่5ได้ไหม มีนาเมษา เดือนพฤษภาได้ไหมนะคะ
บ้านหลังไหนอะเรียมตรง ไหนที่เรียมมันทำสร้างใหม่วะ
บ้านสวนอ่ะแถวซอยบ้านโออะไรแถว
สร้างมาอยู่ในสวน
ข้างอันนั้น
อันนี้ให้ใครอยู่เรียมอยู่หรือว่าแม่อยู่
อยู่ใช้ทำงาน
อ๋อ
แล้วเราก็พูดกันถึงบ้านสวนนะคะ บ้านสวนก็หมายถึงบ้านที่มีต้นไม้อยู่รอบๆนะคะ ไม่ใช่บ้านที่อยู่ในเมือง บ้านที่อยู่ในเมืองก็จะเป็นตึก หรือว่าเป็นบ้านที่อยู่ชิดๆกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เรียมสร้างบ้านสวนก็คือบ้านที่มันมีต้นไม้อยู่รอบๆบ้านนะคะ จะเรียกว่าบ้านสวน
ขอซิงเกิลหนึ่งนะ
อะไร
อันนี้คือตังทอน ขอบคุณค่ะ
ซิงเกิลกะ
เรา3คนนะคะ ก็รอตังทอน เรียมก็รอตังทอนนะคะ ก็คือจ่ายเงินไปแล้ว แล้วมันมีมูลค่ามากกว่าสิ่งที่เรากิน เขาก็จะเอาตังทอนกลับมาให้เรานะคะ ในวันนั้นที่เรียมบอกว่า อ๋อ เรียมต้องเลี้ยง ก็คือเรียมเป็นคนจ่าย เรียมเป็นคนจ่ายเองในครั้งนั้น เพราะว่าเทียนก็จ่ายค่าหมูกระทะไปแล้ว เฟิร์สก็จ่ายค่าน้ำไปแล้วเหลือแต่เรียมที่ยังไม่ได้จ่ายค่าอะไร ก็เลยต้อง จ่าย ค่า นม ค่าน้ำ แล้วก็ค่าส้มตำ ในร้านโกโก้ดาร์กนะคะ ก็กลายเป็นว่า เดี๋ยวเรียมจ่ายให้เอง ตอนเด็กๆ ตอนที่เรายังขอเงินพ่อ ขอเงินแม่อยู่ เราก็จะมีเครื่องคิดเลขนะคะ เครื่องคิดเลขที่จะมากดว่า อ๋อ ราคาที่เรากินไป แล้วก็มาดูว่ากินกี่คน เราต้องจ่ายคนละเท่าไหร่แต่พอเราโตขึ้น เราก็ใช้วิธีการที่แบบเดี๋ยวเทียนจ่าย ค่าหมูกระทะนะ เฟิร์สจ่ายค่าเครื่องดื่ม เดี๋ยวเรียมจ่ายค่ากับข้าวอีกร้านนี้นะ แบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้ห่วงเรื่องว่าจะจ่ายเท่ากันไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะคะ หรือว่าครั้งหน้าเดี๋ยว เลี้ยงก็ได้ ครั้งนี้คนนึงเลี้ยง ก็คือคนนี้ก็คือจ่ายให้ คำว่าเลี้ยงนะคะ เลี้ยงก็คือจ่ายให้
ตัวพี่ด้วยน้องผัวพี่ด้วยน้องผัวพี่ด้วยน้องขอร้องหลายๆ
ได้ตังค์ทอนแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับกันแล้ว
ขอบคุณมากนะที่เรามาเจอกัน
เก็บของนะเจ๊ของ
เราจะเจอกันอีกไหม
ทุกเทศกาลนั่นแหละ เจอสิ คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่เรียมกับเทียนพูดว่าฮะ ฮะ ทำไมพูดแบบนี้นะคะ ก็คือเฟิร์สพูดว่าเราจะได้เจอกันอีกไหม เราจะไปไหนสักที่หรือเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้เราไม่ได้เจอกันอีกนะคะ คำถามที่ดีกว่าคำถามนี้ก็คือถามคำว่าเราจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ ถามว่าเราจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ดีกว่านะคะ ก็คือคิดแหละว่าได้เจอกันแน่ๆ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ วันที่เท่าไหร่ เดือนไหน ปีไหนก็ไม่รู้นะคะ แต่ที่สำคัญคือเราได้เจอกันอีกแน่ๆ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วมาเจอกับเรียมในคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ ไปหาเพื่อนๆนะคะ เพื่อที่จะมาเรียนภาษาไทยด้วยกัน สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ